สวัสดีค่ะ ชื่อเป้นะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เป้จะมีปัญหาในเรื่องตกขาวเนาะ มันตกชนิดว่าตกขาวแล้วมันตกเขียวแบบมันเป็นก้อนแล้วมันมีกลิ่นแบบ มันไม่ดีเลยอะแล้วทีเนี้ยพอใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหม มันจะตกขาวจนแบบว่ามันมีเหมือนมีน้ำอะไรไหลๆออกมา แล้วมันเปื้อนตลอดเวลาเราต้องใส่ เขาเรียกว่าผ้าอนามัยอะเนาะตลอดเวลาเลย ทีเนี้ยถึงไปรักษาคุณหมอคุณหมอให้ยาเหน็บมานะ มันก็รักษาได้ชั่วคราว พอทีนี้มันก็กลับมาเป็นอีก ทีนี้เราก็ได้มีผู้ที่แนะนำให้ใช้สมุนไพรพื้นบ้านเรานะคะ ก็คือไอฟินค่ะ นี่ค่ะเป้ก็ใช้ไอฟิน ตั้งแต่ที่เราใช้ไอฟินมานะคะเป้ก็รู้สึกว่าไอตัวตกขาวเนี่ยมันหายไปกลิ่นมันหายไป แล้วก็ พอใช้ไปแค่กล่องแรกนะคะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือว่าที่เราตกขาวเนี่ยตอนแรกมันก็จะ ออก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 มาจนหมด พอไม่เกิน3กล่องเนี่ยค่ะจากที่เราเคยตกขาวชนิดที่ว่าหาหมอยังไงไม่หาย ไอฟินค่ะช่วยได้ ก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องนะคะ ให้มาลองใช้ไอฟินดู ถ้าใครเคยเป็นชนิดที่ว่ารักษายังไงก็ไม่หายเหมือนเป้นะคะ ลองนะคะไอฟิน